เมี่ยงนะคะ
ลองหง อืม
อ๋อ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยกับช่อง
เมย์ทำอายกินกันนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มาในเมนู ยำกุ้งปลาหมึกไข่แดงนะคะทุกคน พอดีว่ามันอยู่ในตู้เย็นเราก็เอามารวมๆกันเลย
ใช่ อือฮึ
ใช่ มีอะไรอยู่ในตู้เย็นเราก็มาทำรวมกันเลย
โละโละค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มันก็ดึกแล้วเนาะ เราชอบทำคลิปกันดึกๆอะทุกคน
ใช่ค่ะ
ใช่
หิวยั่วทุกคนตอนดึกเนี่ย
ใช่ มาทุกคนเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ
ไป
มาช้อน
อูดอูด
เนี่ยหมึกสายทุกคนแล้วก็ สายบัวถั่วฝักยาวด้วยนะทุกคนใส่
กุยกุย
มาคำแรก
สูตรเราใส่ถั่วฝักยาวไม่มีผัก อร่อยป่ะ
จี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมทุกคน
อืม แอม หมูอ่ะ นี่ ขนมจีน อ่า นั่งห่า ขนมจีนเส้นเล็กนะจ๊ะ
ใช่
นี่ หัวกุ้งเช่นเคย
ใช่
ทุกเมนูต้องมีหัวกุ้งเวลาเรา เน้นทะเลนะคุณเนาะ
ใช่
อืม อร่อย
คำใหญ่ๆ
โอ้ ชอบเนี่ย อืม อันนี้เมย์ทำเมี่ยงนะคะ
ลองหง
อ๋อ อือฮึอืม เต็มคำ
แต่แบบฝักยาวมันทุกคนมันก็อร่อยไปอีกแบบนึงเนาะ
อืม ลองผักยาว
ใช่ เราอะไรนะ
<laughs> ลองเปลี่ยนก่อน
ใช่ เราลองเปลี่ยนดูนะทุกคน
อืม
แล้ว
อร่อย
ก็อร่อยดีนะ
เข้ากันอยู่นะคะ
ใช่
อืม
หลายคนสงสัยเอากล้วยมาทำไม
อืม
เผื่อเผ็ดเราจะได้กิน <laughs> ใช่
ใช่ สองคลิปแล้วค่ะทุกคน
ใช่ของคิดว่าเผ็ดจริงๆ
วันนี้ร้องไห้
ใช่ ไม่ไหวเผ็ดจริง แต่ดู
วันนี้เลยกินกล้วย
ใช่ โอ๊ย อืม
มันจะไหล อืม
อืม
อร่อย
สดน้ำเน้น
ตามด้วย
ๆนวลหมึกสาย ใหญ่มากเดี๋ยวขอฉีก
อืม
อือหือ อืม
อืม
อืม อืมพริกทุกคนอืม
พริกเน้นๆ แต่รอบนี้เรา อะไรนะ ลดปริมาณความเผ็ดลงทุกคน เนาะ
ค่ะ หาว่าไม่เผ็ดเลย มันก็ว่าไม่ใช่ว่าไม่เผ็ดนะทุกคน มันก็เผ็ดแหละ แต่
ใช่
ในระดับคือเรากินได้
เพราะว่าสองคลิปก่อนมัน
เผ็ดเกินทุกคนใส่เยอะเกินจริง
เน้นๆไง
ใช่
อย่าไปกลัวไง ไข่
กุ้ง
อืม กิน ฉีกให้
ฟันไม่ดีทุกคน จัดฟันอยู่กินคำใหญ่ไม่ได้
แต่ไปกลัว อืม
เอาเรื่อง แต่ก็อร่อย
อืม
เอาน้ำเลยทุกคน
อืม อันนี้หมู
ซดน้ำ
มันกิน อืม ไหน
ตัวใหญ่มากเลยทุกคน
อืม เอากินกุ้ง ใหญ่นี่ไม่เนี่ยไม่เอา โอเคไหม ตัวนี้มากเลย เข้าเลย
แต่แตงกวาอร่อยอ่ะเอ้ยไม่ใช่ โกหกอีกแล้ว
อืม
อร่อย
อืม โอเค ก็หลังขนาด สด
อืม โอ้ยเสื้อ มันจะเผ็ดเพราะกินพริกเนี่ยทุกคน
อืม
สดพริก
อืม ไปเลย ไป
อืม
อืมทำควาย
อุ้ย ช่วงนี้แล้วมึง
อืม
ชวนมาอีกแล้ว
ใครมาหา
ไม่รู้ดึกแล้ว อืม
อืม
ต้องฉีกให้
อืม ไป อืม หมด หมดเกลี้ยงไม่เหลือซาก
อร่อยจุใจมากคลิปนี้
อืม
สดน้ำไปเน้นๆมากคลิปนี้
ไม่เผ็ด ไป
เอาไหม อีกคำหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูสิ
ไม่ ไป
สดสด ตอนนี้ก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเออลืมกล้วยตอนนี้ก็ต้องกินละ
อืม
เอามาเดี๋ยวมันจะน้อยใจอุ้ย
อืม
ใช่
กินไป
กินไปกินลูกนึงเดี๋ยวมันจะน้อยใจ อุ้ย
สุกแล้ว
ลูกเลย
ลิงกินกล้วย อันนี้เป็นอายกินกล้วย
อร่อย อะไร
อืม เอาอีกลูกไป
ลูกทุกคน
อืม
คลิปนี้ก็ไม่ได้เผ็ดจัดทุกคน
อืม เผ็ดกำลังดี
แต่เราเอามาละเราต้องกิน นะ
อืม ขนาดไม่ขนาดไม่เผ็ดนะเหงื่อไหลเนี่ย อ่า เอาอีกนิดนึง
เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็เราสองคนก็จะขอตัว
กลับไปนอนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้มันดึกแล้วค่ะ อิ่มแล้ว
ใช่ ดึกมากเลยทุกคนตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพวกเราหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ต่อไปนะคะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ขอตัวจบแค่นี้ก่อน
วันนี้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย